ซีน1 take 1วิเคราะห์ฮานอยธรรมดา ฮานอย VIP และฮานอยพิเศษ งวดประจำวันศุกร์ที่ 27 พฤศจิกายน 2563 Action สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ สวัสดีกับวันศุกร์สุดสัปดาห์ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วย เมื่อวันที่ 26 ไม่ได้มาวิเคราะห์ฮานอยให้ได้รับชมนะฮะ 1ครับต้องขออภัยกันด้วยว่าไฟดับครับ ไฟดับแล้วก็1เราก็ผมเจ็บคอมากนะฮะต้องขออภัยจริงๆ เสียงอาจจะแบบไม่ได้เต็มร้อยนะ แต่ก็จะพยายามนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ยังติดตามแล้วก็รับชมผมอยู่นะฮะ เมื่อวานต้องบอกว่าเสียดายมากสำหรับฮานอยเนี่ย คือผมสาบานได้เลยผมคิดไว้เนี่ยแล้วมันมา <laughs> แต่วันนี้เราก็มาดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะพี่ๆทุกท่านเนี่ย ที่จะรับชมก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ ท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตามฝากกดติดตามกันไว้ช่อง BA นะวิเคราะห์ตัวเลขนะฮะ ท่านใดอยากเห็นวิดีโอของกระผมก่อนใครกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ แล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดนะครับชอบเกี่ยวกับเลขยันต์อักขระนะครับ เกี่ยวกับการสักยันต์เกี่ยวกับการพูดการตั้งศาล หรือว่าข้อมูลดีๆที่ทำให้ผมเนี่ยได้แบบว่าได้วิเคราะห์ได้เก่งนะฮะอย่าลืมไปติดตามอาจารย์ผมด้วยนะครับ พิมพ์ใน YouTube ได้เลยนะฮะอาจารย์จ้ำศรีบุรพานะครับ ฝากไปติดตามกันไว้ด้วยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นเรามาเริ่มดูกันนะฮะ นี่ครับ เริ่มต้นที่ฮานอยปกติก่อนเลยนะครับผลออกอะไรครับ ฮานอยปกติออก 07154 คือผมไม่ได้วิเคราะห์ไปเมื่อวานนะ ถึงมันจะเข้าในการที่ผมวิเคราะห์แต่ผมก็ไม่ได้เขียนไว้เพราะว่า ท่านผู้ชมไม่ได้รับชมนะฮะ ต่อมาครับ เป็นฮานอยพิเศษครับ ฮานอยพิเศษเนี่ย ออก 94575 ครับ นี่คือผลที่2นะฮะ แล้วก็ ผลฮานอย VIP เนี่ยจะออกเวลา 19:30 น.นะครับ ออก 50432นี่คือผลทั้งหมดนะครับ หลายๆท่านก็คงทำงานแล้ว ลูกๆเปิดเทอมแล้วนะครับ บางท่านก็ยังไม่เปิดเนาะยังไปเที่ยวกันอยู่ ช่วงนี้ก็อากาศหนาวแล้วดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ลมเย็นมาก บ้านผมอยู่ในป่านะฮะ ลมเย็นจริงๆท่านผู้ชมตื่นมาเนี่ย คือผมเนี่ยจะเอาแบบเต็นท์เนี่ย เอาเต็นท์เนี่ยมากางแล้ว เอาเต็นท์มากางตรงหลังบ้านนะจะมีป่าอยู่โอ้โหท่านผู้ชมตื่นมาคือแบบนอนนะตื่นสักประมาณตี 5นะครับแล้วก็โอ้โหอากาศหนาวแล้วเราก็แบบผิงไฟท่านผู้ชมก่อฟืนนะ ผิงไฟ แถวแบบถ้าเราไปเที่ยวแถวภาคเหนือก็ตอนกลางคืนก็จะมีบรรยากาศกินหมูกระทะฮะเป็น signature เลยคือเราไปพักที่แบบ อากาศหนาวๆเนาะก็อยากกินหมูกระทะใช่ไหมครับเป็น signature อย่างหนึ่งนะฮะผมก็จะลองทำดูแถวบ้านดู <laughs> คือแบบ คุณเอ๋บอกว่าเอาเต็นท์มากางหน้าบ้านก็พอแล้ว <laughs> อากาศเย็นแล้วท่านผู้ชมบรรยากาศตอนกลางคืนไม่ค่อยเย็นนะบ้านผมนะแต่ตอนเช้าเย็นเย็น ลมแบบโอ้โหลมเย็นมาเลยครับ หลายๆท่านอยู่จังหวัดอะไรไปเที่ยวไหนกันบ้างพี่ๆบางท่านอยู่ทางภาคเหนือเนาะก็อยากจะมาเที่ยวแบบทะเลอะไรอย่างนี้นะฮะบางท่านอยู่ทะเลก็อยากจะไปเที่ยวอากาศหนาวถูกไหม โอเคนะครับเรามาดูการวิเคราะห์วันนี้กันเลยครับ ผลฮานอย VIP ก่อนนะครับเริ่มต้นที่ฮานอย VIP กันเลยนะฮะ 5 5 0 4 3 2 ครับ งวดที่ผ่านมานะครับวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 27 นะฮะเดี๋ยวก็เสาร์อาทิตย์แล้ว หลายๆท่านก็ได้พักผ่อนอีกแล้วฮะหยุดงานนะ ไปเที่ยวไหนกันบ้างครับ ฮานอย VIP นะครับผมขอเริ่มต้นที่ฮานอย VIP ก่อนเลย ฮานอย VIP เนี่ยจะออกรอบเวลา 19:30 น.นะครับ ฮานอย VIP วันนี้นะครับขอให้ไว้ 1 แล้วก็ 2 ครับท่านผู้ชม การวิเคราะห์มี 8 ตัวท่านใดวิเคราะห์ตามไม่ทันจดตามกันไปได้นะฮะวันนี้อาจจะช้านิดนึงนะครับชุดแรก 19 12 ครับ ต่อกันด้วย 10 นะครับ ต่อมาฮะ 24 29 28 ครับ แล้วก็ 15 13 ครับ การวิเคราะห์เนี่ย ผมให้ 1 ไว้เป็นหลักนะท่านผู้ชมเพราะว่า 1 เยอะกว่านะ แล้วก็เรามาดู 3 ตัวกันครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ 8 1 9 8 1 2 8 1 0 นะครับ หลักร้อยให้ 8 ตัวเด่นให้ 1 การวิเคราะห์นะครับชุดฮานอย VIP นะจบลงไปแล้ว นี่นะครับสำหรับฮานอย VIP ต่อมาเรามารับชมกันต่อเลยนะครับ07154 นี่คือฮานอยปกตินะฮะ 27 พฤศจิกายนจะสิ้นเดือนอีกแล้วครับเงินเดือนก็จะออกกันอีกแล้วนะ ฮานอยพิเศษนะครับ แต่เงินเดือนผมเพิ่งออกไปครับท่านผู้ชม <laughs> ออกไปวันที่ 23 เนาะ ตอนนี้ก็หมดแล้วท่านผู้ชม อ้าว ฮานอยพิเศษนะครับ ออกรอบเวลา 17:30 น.นะครับ จากการวิเคราะห์ฮานอยพิเศษวันนี้ ผมคิดว่า0นะฮะน่าจะมานะ อ่ะ ชุดแรก 09 05 01 ครับ ต่อมานะฮะ 07 08 03 ครับ แล้วก็ 2 ตัวนะฮะจะเป็น 38 37 ครับ 3 ตัวมีอะไรกันบ้างครับ 609 605 601 หลักร้อยเนี่ยจะให้ 6 นะครับ ตัวเด่นจะให้ 0 การวิเคราะห์นะฮะสำหรับฮานอยพิเศษเนี่ยออกรอบเวลา 17:30 น.ก็จบลงไปแล้วนะครับ เรามาดูชุดสุดท้ายกันนะครับ ได้แก่อะไรเอ่ย ชุดฮานอยปกติครับ ไม่ใช่ท่านผู้ชม อันนี้ผมผิดแล้ว อันนี้เป็นฮานอยพิเศษนะผลไม่ใช่อันนี้นะ ผมไปเขียนผิด เดี๋ยวท่านผู้ชมดูฮานอยพิเศษก่อน ผมมั่วไปหมดแล้ว อ่ะโอเคไม่เป็นไร ฮานอยพิเศษออก 94975 94975 แต่การวิเคราะห์เนี่ยถูกแล้วฮะท่านผู้ชมฮานอยพิเศษเนี่ย โอเคนะ ต่อมาเรามาดูฮานอยปกติกัน เดี๋ยวรอสักครู่นะเมื่อกี้ฮานอย VIP ผลผิดหรือเปล่า ถ้าผิดต้องขออภัยกันด้วยนะ ฮานอย VIP ถูกครับ ต่อมานะครับเป็นฮานอยปกติฮะ 07154 07154 นะครับ 27 พฤศจิกายน 2563 ฮานอยปกติฮะ รอบเวลา 18:30 น.นะครับ ฮานอยปกติวันนี้ให้ 6 ครับ 6 7 6 5 6 4 ครับ 6 0 6 2 6 1 ครับ แล้วก็ ต่อกันด้วย 28 27 ครับ 3 ตัวนะครับ 9 6 7 9 6 5 9 6 4 หลักร้อยให้ 9 ตัวเด่นให้ 6 การวิเคราะห์นะครับ ชุดฮานอยปกติก็จบลงมาแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ